สดกว่านี้ก็กินเป็นโตแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเด้อ ผู้ใดยังบ่ได้เนื้อได้ซี้นก้อยมื้ออื่นเช้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ตอนนี้เวลาตี 3
ที่ก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งเจ๊ลำนะครับ เชิญได้เลยครับ สดกว่านี้ก็ต้องกินเป็นตัวแล้ว นี่พี่น้อง นี่เบิ่งฝีมือเพิ่นเลย นี่ครับ
เขาผู้หนุ่ม เจ้าเราผู้เฒ่า
ระดับมือโปร
นี่ เนี่ย มือโปร
เจ้าผู้เฒ่า
นี่ครับผม นี่ สดๆ เลยพี่น้อง นี่ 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 ดิ้นดึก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 อยู่เลยพี่น้อง นี่ สดกว่านี้ก็กินเป็นโตแล้ว บีบบักนาวหวดหลังแล้วแล่นเข้าปากโลดพี่น้อง นี่ เบิ่งโลด อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งเด้อ ผู้ใดอยากได้เนื้อลาบเนื้อซี้นมื้ออื่น ก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่ง
ไปหรอ จักได้กินข้าวไว้กินข้าวนอกก็ได้
ข้าวไปนะ
โอ้ ดิ้นดึบๆ อยู่เลยพี่น้อง สดคัก เขียงเนื้อเนี่ย มาเอาไปซี้น ไปก้อยไปลาบกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาปลาได้ไปมันผือมาเนี่ย เป็นผือวะ
ไปที่เก่า